สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการเดินเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้ารัชโยธินไปเมเจอร์รัชโยธินและไปอาคาร SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม มาดูกันนะครับว่ามันต้องไปยังไง ซึ่งถ้าใครนั่งรถไฟฟ้ามาก็ให้มาออกที่ตรงนี้เลยครับผม แล้วก็ไปทางออกหมายเลข 12ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยเราก็มาที่สกายวอล์กนี้ครับผม
วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 29 ธันวาคม 2565 ครับ
มันจะมีป้ายบอกครับ ทางเชื่อมเมเจอร์รัชโยธินทางเชื่อม SCB ตรงไปเนี่ยแล้วก็ตรงไปตามป้ายนี้เลย มันก็จะมีป้ายบอก ถ้าต้องการไปแม็ก แวลูก็ลงไปข้างล่างเนี้ยแม็กโดนัลล์ แต่ต้องการเข้าเมเจอร์ทางเชื่อม SCB ก็ตรงไป เนี่ย ทางเชื่อม SCB ตรงไปเลยครับ แต่ถ้าใครต้องการมาเมเจอร์ก็คือถึงแล้วครับ นี่คือไปลิฟต์ครับผม เนี่ยทางเชื่อมมันบอกว่าให้ไปทางนี้ครับผม อันนี้คือที่ซื้อตั๋วหนังครับผม เนี่ยทางเชื่อม SCB ตรงไปแล้วมันจะมีป้ายบอกนะครับผม เนี่ยเราออกมาเนี่ย อันนี้ก็คือลานจอดรถ ทางเชื่อมผมว่าน่าจะไปตรงนี้
ถ้าจะไปอาคาร SCB ผมแนะนำลงข้างล่าง น่าจะเร็วกว่าขึ้นข้างบนครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมยังไม่เคยมา ก็เลยขึ้นข้างบนมาครับ แต่จริงๆมันไปทางไหนก็ได้เช่นกันครับ ขึ้นข้างบนมาเราก็ต้องไปลงข้างล่างเหมือนกันครับ
เนี่ยแล้วเราก็ไปทางนี้ครับผม เนี่ยมันจะมีป้ายบอกไหมครับผม ทางเชื่อม SCB ตรง ทางนี้ไปทางไหนอ่ะรู้สึกว่าตรงไปไม่ต้องลงข้างล่างปะ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะ อ๋อนี่ไงครับแต่ว่ามันต้องลงไปมันต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งจริงๆครับผม เนี่ยมันลงตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมีบันไดอยู่ครับ เนี่ยเจอแล้วเนี่ยครับทางเชื่อม มาถูกแล้วครับเดี๋ยวเราลงตรงนี้ไปอีกชั้นหนึ่งครับ จริงๆลงบันไดเลื่อนเมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าผม ไม่ชัวร์ก็เลยมาลงตรงนี้ดีกว่า นะทางเชื่อม แต่ตรงนี้ก็คือเวลาฝนตกก็คือเปียกนะครับบอกก่อน แต่จริงๆตรงนี้มันอ้อมนะจริงๆลงบันไดเลื่อนแต่แรกก็จบแล้วแต่ผมไม่รู้ครับ นะลงมาก็ถึงแล้วครับ
เมื่อกี้ผมมาทางด้านบนทีนี้ผมจะพามาทางด้านล่างดูครับว่าจะเป็นอย่างไร
ได้เลยครับผมว่าจะไป ด้านบนเลย ซ้ายมือนี้ก็คือลานจอดรถครับผม เนี่ยเราก็ลงไปข้างล่างกัน ซึ่งเราก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้เช่นกันนะครับก็คือมันก็จะ อ้อมแต่ว่าผมแนะนำว่าไปข้างล่างดีกว่าครับ แต่เราไม่ต้องลงไปตรงนั้นเราก็เดินตรงนี้ไปครับผม ไฟฟ้าไปแล้วครับผม เนี่ยทางเชื่อมตรงไปเนี้ยตามป้ายไปแล้ว เนี่ยแล้วก็ตรงไปนี้เลยครับ นะ
เดินมาเรื่อยๆก็จะมาเชื่อมตรงสกายวอล์กตรงนี้เช่นกันครับ เหมือนที่ผมมาจากด้านบนเมื่อกี้ครับ
เราก็เดินตรงไปเลยฮะทีนี้ เรือที่มันมีบันไดความลง ธนาคารไทยพาณิชย์ นะลงไปนี่ก็ไปถนนแล้ว เนี่ยรถเริ่มติดแล้วครับเพราะว่ามันใกล้เย็นแล้วครับ นี่ก็คือลิฟต์โดยสารครับผม เนี่ย เขาบอกว่าธนาคารไทยพาณิชย์ไปทางขวาเนี่ย ไม่จำเป็นอย่าไปเดินเหยียบฝาท่อนะครับเพราะว่าฝาท่อที่ประเทศไทยไม่ได้ปลอดภัยนะ ถ้าเหยียบโชคดีอาจจะร่วงครับผม อันนี้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันแข็งแรงหรือไม่เพราะฉะนั้นอย่าไปเหยียบดีที่สุดครับ เมื่อกี้ผมเผลอเหยียบก็ยังเสียว เนี่ย เดินมาก็ถึงแล้วครับธนาคาร SCB ไทยพาณิชย์ครับผม ทีนี้มาดูในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ที่นี่ต้องการไป ใช้รถไฟฟ้าที่เมเจอร์รัชโยธินและไป ไม่ ทีนี้ในทางกลับกันมาดูนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ที่นี่ต้องการไปเมเจอร์รัชโยธินต้องการไปใช้รถไฟฟ้าที่สถานีรัชโยธินต้องไปยังไงเนี่ย ก็คือเมื่อเราออกมาจากที่นี่ก็ไปทางนี้ครับผมแล้วก็เดินขึ้นทางเชื่อมครับ ข้างในผมไม่พาเข้าไปเพราะว่าผมรู้แล้วครับว่ามันก็คือธนาคารนะครับ แล้วเราก็เดินออกมาตรงนี้ฮะ แล้วเราก็มาข้ามทางม้าลายตรงนี้ งั้น543ครับผม543ผมก็จะมีแผนจะถ่าย ซ้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่นะครับ ในปีหน้า เนี่ยถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนรถก็จะเริ่มติดอย่างนี้แล้วครับผม เมเจอร์รัชโยธินสถานีรถไฟฟ้าตรงไปฮะผมก็ตรงไปอย่างนี้ฮะ เมื่อกี้เรามาจากตรงนี้มันอ้อมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้เลยครับ เนี่ยแล้วเราก็ไปทางขวาเนี่ยมันจะมีบันไดเลื่อนตรงนั้นนะ จริงๆอ่ะผมน่าจะพาลงบันไดเลื่อนแต่เมื่อกี้ไปผมไม่รู้ เราต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่มันไม่ต้องขึ้นนะ อ๋อ โอเคครับผมพลาดเองผมพาขึ้นจริงๆมันไม่ต้องขึ้นหรอกครับ เนี่ยมันมีทางเชื่อมอยู่ตรงนี้ครับผมจริงๆมันไม่ต้องขึ้นเลยครับ เนี่ยครับ ผมพาขึ้นบันไดไปตอนแรกอ่ะ ผมพลาดอะจริงๆมันไม่ต้องขึ้นบันไดตามผมไปได้หรอกครับอยู่ชั้น2ครับ นะ จริงๆมันไม่ต้องขึ้นไปข้างบนหรอกครับเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เกือบจะพาขึ้นแล้วนะ หาอ้อมตรงนั้นนะ นี่จริงๆมันต้องลงมาตรงนี้ครับผม นี่เห็นแล้วครับนี่ตามป้ายเนี่ยแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ฮะ เนี่ยที่ออกมาเมื่อกี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมพาทุกคนขึ้นไปที่จริงมันไม่ต้องขึ้นเลยครับมันก็คือเราก็ลงไปข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมมาพลาดเองพาขึ้นไปนี่คือมันผิดนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะขึ้นไม่ขึ้นมันก็ไปได้เหมือนกันครับผม เนี่ยเราก็เดินตรงไปครับ เพราะว่าผมมาครั้งแรกผมไม่รู้ครับก็ไม่แปลกครับ จริงๆมันไม่ต้องขึ้น พัง นะเดินมาก็ถึงแล้วครับเมเจอร์สำหรับใครที่จะมาเที่ยวห้าง แต่ถ้าใครต้องการใช้รถไฟฟ้าก็ตามป้ายไปเลยนะครับป้ายของ BTS ครับ เนี่ยถ้าต้องการใช้รถไฟฟ้า BTS ก็เดินตรงไปตรงนี้เลยครับ ทางเชื่อม นะรถเริ่มติดแล้วครับผม เดินมาก็ถึงแล้วครับ ทางเข้ารถไฟฟ้า BTS ทีนี้เราต้องการไปที่ไหนก็เลือกเดินทางได้เลยครับ
คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ